ครับวันนี้พี่น้องชาวสงขลานะครับ ต้องขออนุญาตพี่น้องนะครับพูดเป็นภาษากลางเผื่อให้คนได้เข้าใจปัญหาของชาวใต้เรานะครับ อยากจะเรียนว่าพรรคชาติไทยพัฒนานั้นมีนโยบายในการพัฒนาภาคใต้และสงขลาชัดเจนนะครับผมยืนยันได้เพราะผมเป็นประธานคณะกรรมการนโยบาย และยุทธศาสตร์พรรคนะครับนโยบายที่สำคัญนะครับทางใต้เราจะเน้นเรื่อง ราคาพืชผลซึ่ง จะมีการประกันราคายางและก็ปาล์มเนื่องจากสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าอ่อนไหวส่วนผลไม้ที่เราปลูกกันแล้วเสียหายกันเยอะเรื่องราคาเนี่ยต้องมีการจัดการให้เป็นไปตามความต้องการตลาดนะครับประเด็นต่อมาก็คือว่าเราเสนอรายได้ใหม่นะครับเป็นเรื่องใหม่ถอดด้ามเลยก็คือของพรรคชาติไทยเราได้ประกาศนะครับชาติไทยพัฒนาได้ประกาศ CCC ก็คือ Carbon Credit Center นะครับ ขายคาร์บอนเครดิตเรามีนโยบายแล้วว่า เกษตรรุ่นใหม่ขายคาร์บอนเครดิตได้นะครับผมจะชี้ว่าเฉพาะภาคใต้นี่จะได้อะไรบ้างนะครับก็มียางพาราเรามีอยู่ประมาณ10 ล้านไร่นะครับเราขายได้ 5.5 ตันนะครับ เราจะได้รายได้ต่อปีเนี่ย 20,240 ล้านบาทนะครับปาล์มน้ำมันนะครับเราได้ย่อมลงมาต้นมันเล็กนะครับเราได้ 5,120 ล้านบาทต่อปีนะครับแล้วก็ไม้ผลยืนต้นเนี่ยอีกประมาณ800 กว่าล้านบาทไอ้ตรงนี้เองนะครับขณะนี้ คาร์บอนเครดิตตันละ400นะครับ ถ้าหากว่าต่อไปเนี่ยนะครับสามารถจะขึ้นไปได้เป็น1,000 บาทเราก็สบายเพราะว่ารายได้ตรงนี้ 2-3 หมื่นล้านส่งไปให้เจ้าของสวนหมดนะครับ นโยบายต่อไปครับปัญหาใหญ่ของภาคใต้ขณะนี้ก็คือเรื่องประมงเองเนี่ยเรามีเรือพื้นบ้านจดทะเบียน 29,000 ลำในภาคใต้นะครับประมงพาณิชย์จดทะเบียน 5,000 กว่าลำแต่ปัญหาที่มีก็คือว่านะครับมีปัญหาเรื่องพระราชกำหนด 2558 ซึ่ง EU บังคับนะครับให้เราออกโดยอ้าง IUU แต่รัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลทหารก็เลยไม่กล้ากับเขาเลยออกเป็นพรกมากฎหมายที่เร็วและแรงเกินไปจนกระทั่งเรือเจ๊งไปหมดเลยนะครับทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะในภาคใต้เราจะแก้ยังไงครับ เราจะแก้โดยการที่ว่าเราร่วมกันแล้วเราต้องใช้พรรคการเมืองจากประชาชนไปสู้กับ EU นะครับเราร่วมกันแล้วทุกพรรคเสนอแก้กฎหมาย7ฉบับนะครับร่วมด้วยกันผมเป็นฉบับแรกแล้วพวกเรานี่ร่วมกันไปหมดตอนนี้กฎหมายผ่านวาระหนึ่งไปแล้วนะครับผมได้รับเกียรตินะครับเป็นประธานกรรมาธิการเราใช้เวลา4 วันนะครับเราทำเป็นร่างที่8ขึ้นมาได้แล้วตอนนี้นะครับแล้วเสนอไปยังประธานชวนแล้วนะครับรอไว้รัฐบาลหน้าผมตั้งใจจะกลับไปทำกฎหมายนี้ให้เสร็จถ้าประชาชนจะเลือกพรรคชาติไทยพัฒนาผมอยู่ใน บัญชีรายชื่อนะครับเลือกเข้าไปผมจะไปทำกฎหมายนี้ให้เสร็จตามความตั้งใจนะครับประเด็นต่อมาครับเรื่องนโยบายท่องเที่ยวของภาคใต้ภาคใต้เองนี่นะครับมีพื้นที่อุทยานอยู่39 แห่งพี่น้องรู้ไหมครับว่าเราได้รายได้จากเท่าไหร่ภาคใต้เรามีนักท่องเที่ยวมาในช่วง ตุลา65ถึง66นะครับ 700,000 ชาวท่องเที่ยวต่างชาติ 800,000 เราได้รายได้ 300,000 กว่าล้านเฉพาะภาคใต้ ตรงนี้เราต้องส่งเสริมให้ใช้อุทยานให้เข้าไปเที่ยวได้ แต่ต้องยั่งยืนนะครับ นโยบายต่อไปก็คือเรามีปัญหาที่เราไม่กล้าพูดก็คือความรุนแรง ความรุนแรงที่เกิดในภาคใต้เนี่ยเป็นคนของเราเองมีความขัดแย้งกันอยู่นะครับ นโยบายที่จะตั้งก็คือว่าต้องสร้างความหวังขึ้นนะครับ บนพื้นฐานความเข้าใจและความจริงใจ เพราะว่า คน3จังหวัดเนี่ยไม่มีความฝันเลยนะครับ พึ่งอะไรก็ไม่ได้นะครับเขาก็เลยไม่ป้องกันเหตุที่มันจะเกิด เราอยากจะให้มีเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนเป็นเมืองปัตตานีก็ได้ครับ เป็นเมืองที่ประสาน OIC แล้วก็ขายอาหารฮาลาลออกไปโลกมุสลิมนะครับ ตรงนี้ทำให้พัฒนาขึ้นมีงานมีการทำความรุนแรงก็จะหายไปเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คาใจผมอยู่มากนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า นโยบายนะครับ นโยบายสงขลาก็มีเรื่องสงขลาด้วย สงขลาเนี่ยผมเสนอนโยบายนี้นะครับ คือสงขลาตอนนี้มันเป็นเมืองปิดคนมาแล้วชายตาดูแล้วเลยไปหาดใหญ่หมด เราต้องทำให้เมืองสงขลานี่นะครับมีนโยบายเมืองแฝดต่างบุคลิก ผมเคยอยู่ดัลลัสฟอร์ตเวิร์ธมา เมืองแฝดคู่นี้อยู่ใกล้จะมีความแตกต่าง สงขลาเนี่ยต้องเป็นเมืองสงบที่น่าอยู่อาศัย แล้วหาดใหญ่เป็นเมืองแห่งธุรกิจและสีสันนะครับ ตรงนี้ทำให้ คนจะมาสนใจสงขลาและเพิ่มมาเที่ยวมากขึ้นนะครับ ผมฝากไว้สุดท้ายนะครับ ไม่ไปนะจ๊ะ นะครับ ก็เสนอนะครับไว้เบื้องต้นก่อนเดี๋ยวหนึ่งนาทีหลังจะพูดว่าให้เลือกพรรคชาติไทยเพราะเรารับฟังและทำจริงนะครับ เลือกสิ่งแวดล้อมเพื่อชีวิตที่ดีกว่าเลือกพรรคชาติไทยพัฒนา แล้วเลือกวราวุฒิศิลปอาชาไปสู่นายกรัฐมนตรีขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
นิกรจำนงชาติไทยพัฒนาครับ